ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ หมดหนี้เพราะลาภลอย จากปากคนถูกรางวัลที่หนึ่ง ถูกหนักทุกงวด เพราะสวดคาถานี้ ว่าก่อนนอน รวยแล้วยังรวยอีก ท่านผู้ฟังครับ ไม่ว่าใครๆก็อยากถูกหวย เพราะถือเป็นช่องทางรวยที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ง่ายๆ ยิ่งถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยแล้วแล้วก็ คงได้นำเงินก้อนไปใช้จ่าย ปลดหนี้สินกันมากมาย แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะถูกหวยกันหมด ขึ้นอยู่กับโชคลาภและบุญวาสนา แต่เพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมโชคลาภ เลยได้นำเรื่องราวของคุณยายท่านหนึ่ง ที่ชอบสวดมนต์และทำบุญ จนถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองงวดติดต่อกัน รับเงินรางวัล ยี่สิบสี่ ล้านบาท จึงขออนุญาตนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน คุณยายบุภาชาวจังหวัดศรีสะเกษถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หมายเลข ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด สอง สี่ จำนวนสองใบ ได้รับเงินรางวัล สิบสอง ล้านบาท ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ลูกชายของคุณยายบุภาก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน สิบสอง ล้านบาทเช่นกัน คุณยายบุภาได้เล่าว่า ตนเองเป็นคนธรรมะธัมโม ชอบทำบุญงานกฐินต่างๆมาโดยตลอด และที่สำคัญ ตนจะชอบสวดมนต์บทต่างๆ สวดทุกวันเท่าที่มีเวลาครับ และคืนก่อนวันหวยออก ก่อนนอนนั้น ตนจะสวดคาถาขอนิมิต ซึ่งคืนนั้นก็เช่นกัน หลังจากสวดมนต์และสวดคาถาขอนิมิตแล้ว ตนก็นอนหลับ และฝันว่ามีชายคนหนึ่งไม่เห็นหน้าและไม่เคยรู้จักมาก่อน เอาปลานิลตัวใหญ่ มันใหญ่มาก ใส่กระสอบปุ๋ยมาจนเต็ม นำเอามาเทกองลงตรงเบื้องหน้าของตน ขณะนั้นตนกำลังทำแจ่วบองอยู่ พอตื่นเช้าขึ้นมา มีคนเอาลอตเตอรี่มาขายที่หน้าบ้าน จึงได้เลือกซื้อเอาไว้สิบเก้าใบ และใบสุดท้ายตนได้ให้หลานชายชื่อเลโอหยิบให้ ปรากฏว่าหลานชายได้หยิบเอาเลขท้าย สองสี่ ซึ่งเป็นวันที่หลานชายเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ ขึ้นมาให้ตน หลังจากนั้นในช่วงบ่ายของวันนี้ ตนได้เอาลอตเตอรี่มานั่งตรวจ ตามที่ได้มีการประกาศทางทีวี ก็ปรากฏว่าลอตเตอรี่ที่ตนซื้อไว้ข้างต้นถูกรางวัลที่หนึ่งทั้งสองใบ ทำให้ตนถึงกับกระโดดขึ้นร้องตะโกนด้วยความดีใจสุดขีด และถึงกับเป็นลมล้มพับไปกับพื้น สามีและลูกหลานได้ช่วยกันปฐมพยาบาลจนฟื้นขึ้นมา คุณยายบุภากล่าวว่า จะนำเงินรางวัล สิบสอง ล้านบาทนี้ ไปทำบุญด้วยส่วนหนึ่ง ซึ่งจะนำไปเป็นต้นเงินกฐินเงินล้าน จำนวนหนึ่งล้านบาท เพื่อทอดถวายที่วัดบ้านเกิดในจังหวัดศรีสะเกษ ทั้งนี้เนื่องจากว่าตนชอบทำบุญ และสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ เมื่อโชคดีได้เงิน สิบสอง ล้านบาท ก็จะนำเงินไปทำบุญบ้าง เพราะว่าขณะนี้ไม่ได้มีหนี้สินแต่อย่างใด เนื่องจากว่างวดก่อนหน้านี้ ลูกชายของตนอายุ สามสิบสาม ปี ซึ่งลูกชายของตนก็ชอบสวดมนต์ และสวดคาถาขอนิมิตเป็นประจำอยู่แล้ว ก็ได้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หมายเลข เก้าหกเจ็ด หนึ่งสามสี่ จำนวนสองใบไปแล้ว ได้รับเงินรางวัลจำนวน สิบสอง ล้านบาท จึงได้ใช้หนี้สินที่มีอยู่ให้กับตนไปหมดแล้ว นี่ก็ถือว่าโชคดี หมดหนี้เพราะลาภลอยจริงๆ ดังนั้นเงินรางวัลที่ได้ในงวดนี้ ตนจึงจะนำเอาไปทำบุญอย่างเดียว และตั้งใจสวดมนต์ทำความดีต่อไป ท่านผู้ฟังครับ คาถาถูกหวย หลายท่านพิสูจน์มาแล้วเพียงหนึ่งคืน ก็นิมิตฝันเห็นเลข ได้ผลจริงเห็นทันตา คาถาขอนิมิตนั้น หลวงปู่สวงได้มอบให้กับลูกศิษย์ท่าน ให้สวดก่อนนอน สวดก่อนวันหวยออก หรือใช้สวดก่อนซื้อหวยตามเวลาที่สะดวก ว่าดังนี้ครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญเนียงสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานัง อุอาคะหานิมิตตัง บทนี้หากท่านสามารถสวดภาวนาได้ หนึ่งร้อยแปด จบ ก็จะยิ่งดีมากเลยครับ นอกจากนี้นะครับท่านผู้ฟัง ครูบาอาจารย์หลายๆท่าน จึงได้แนะนำว่า ถ้าอยากถูกหวย มีโชคก้อนโต หวังและปรารถนาจะปลดหนี้เพราะลาภลอย ด้วยหลักการนี้ง่ายๆ ที่หลายคนทำ นำไปปฏิบัติ การันตีว่ามีผลแน่ๆ ไม่มากก็น้อย โดยต้องลองปฏิบัติให้ได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง บ้านที่อยู่อาศัยจะต้องจัดให้สะอาดสะอ้าน ไม่รกรุงรัง ยุ่งเหยิง เพราะเชื่อว่าอาจส่งผลถึงคนในบ้านได้ ด้วยความสะอาดสะอ้านของบ้าน จะส่งผลถึงโชคลาภของคนในบ้านได้เช่นกัน ถ้าอยากร่ำรวย มีโชค มีลาภ เสี่ยงดวงอะไรก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นมากกว่าคนอื่น เราจะต้องเก็บบ้านให้สะอาด เรียบร้อย แต่นี่ก็เป็นความเชื่อที่มีมาแต่โบราณ โดยท่านบอกว่า บ้านที่สะอาด ปลอดโปร่ง โล่ง เรียบร้อยเป็นระเบียบ จะดึงดูดโชคลาภ นำเงินทองเข้ามาในบ้านได้ไม่ยาก โดยเฉพาะตามทางเดิน บันได ระเบียงต่างๆ ซึ่งเป็นจุดที่หลายบ้านไม่ค่อยใส่ใจนัก จึงทำให้ไม่มีโชค ติดติดขัดขัดในหลายๆเรื่อง จะลืมว่าจุดเหล่านี้คือทางเข้าของเงินด้วยนะครับ ถ้าปล่อยให้รก นอกจากคนจะเดินเข้าออกลำบากแล้ว เงินก็ไหลเข้ามาลำบากด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้น ต้องไม่ลืมความสำคัญกับบ้านที่อยู่อาศัย เพราะฮวงจุ้ยที่ดี บ้านที่ดี ก็ช่วยดึงดูดอะไรดีๆเข้ามาในบ้านไม่ยาก สอง จะยืมเงินคนอื่นเพื่อเสี่ยงโชค สำหรับเรื่องนี้ว่ากันว่า โอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่ๆแทบจะไม่มีเลย เพราะเป็นการดึงหรือฉุดโชคของตัวเองลงไป กลายเป็นว่าดวงที่จะมีว่าจะถูก ก็หายไปด้วย ทางที่ดีนะครับ คือใช้เงินตัวเองซื้อหวย หรือเสี่ยงโชคจะดีที่สุด ไม่ต้องไปหยิบยืมใคร หรือซื้อหวยเสี่ยงโชค แบบจ่ายงวดชนงวด หรือติดไว้ก่อนให้วุ่นวาย ซึ่งถ้าหากไม่มีเงินก็ไม่ต้องซื้อเลยครับ เพราะนั่นแปลว่าเราไม่พร้อม โดยสถิติส่วนใหญ่แล้ว ไม่มีใครยืมเงินคนอื่นไปซื้อ แล้วถูกรางวัลใหญ่ๆเลย ไม่มีใครยืมเงินหรือขโมยเงินไปเสี่ยงโชค แล้วจะได้เงินกลับมา มันเป็นทางที่ขัดแย้งกันเห็นๆครับ อย่างที่สาม เราควรจะเสริมดวงชะตาตนเองด้วยการทำบุญ นี่เป็นเรื่องที่ไม่แปลกเลยครับ ที่เราจะทำบุญแล้วขอให้ถูกหวย ขอให้รวย นับว่าเป็นเรื่องปกติที่สุดเลยก็ว่าได้ บางคนขอแล้วถูกหวยปังๆ แต่บางคนขอแล้วไม่ได้ หรือแทบไม่เห็นผลอะไรเลย ครับ จริงๆแล้ว การทำบุญส่งผลกันตั้งแต่ในชาตินี้ แต่จะมากหรือน้อยนั้น ก็ขึ้นอยู่กับกรรมในอดีตชาติที่สั่งสมกันมา ซึ่งความรวยความจน ก็เป็นส่วนหนึ่งของบุญธรรมกรรมแต่ง ของแต่ละบุคคลที่ติดตัวกันมาด้วย ดังนั้นถ้าถามว่า การทำบุญในชาตินี้ จะเปลี่ยนแปลงฐานะการเงินของเราได้หรือไม่ นี่ก็ต้องตอบว่าได้ครับ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับเส้นทางกรรมที่ทำมาของแต่ละคนด้วย พูดง่ายๆครับ ก็คือเส้นทางกรรมของเราไม่ได้เอื้อให้รวยกว่าเดิมในชาตินี้ ผลของบุญก็จะส่งผลข้ามภพข้ามชาติ ไปให้รวยในชาติหน้าแทน เพราะฉะนั้น บุญทำไปเถอะครับ จะรวยตอนไหนก็ขึ้นอยู่กับกรรมที่ทำในชาติที่แล้ว และชาตินี้ประกอบกัน ความจนขึ้นอยู่กับวิบากกรรมแต่เก่าก่อนด้วย ถ้ากรรมในอดีตออกแบบมาให้รวย ยังไงก็รวยครับ แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในช่วงจังหวะ ที่วิบากกรรมเก่าออกแบบไว้ ยังไงก็รวยไม่ได้ ถึงแม้จะถูกหวย แต่ก็หายไปในพริบตาอยู่ดี เพราะทุกสิ่งทุกอย่างถูกเตรียมไว้อย่างเหมาะสมแล้วครับ ท่านผู้ฟังครับ ครูบาอาจารย์ท่านดูดวงทำนายไว้ ถึงดวงคนเกิดแต่ละวันก่อนสิ้นปี ว่าดวงเสี่ยงโชคด้านในกำลังจะมา กำลังจะมีลาภลอยเข้ามา มีดวงเสี่ยงโชค หยิบจับทำธุรกิจอะไร จะเป็นเงินเป็นทองหรือไม่ ค้าขายคล่องได้กำไรก้อนโต เราลองมาฟังรายละเอียดความปัง ความเฮงของแต่ละวันเกิดกันนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ ว่ากันว่า จะทำงานอย่างมุมานะ ทำให้ผลงานออกมาโดดเด่น ค้าขาย กิจการก็จะมีแนวโน้มไปในทางที่ดี ได้โชคลาภจากคนใกล้ชิด ซึ่งเคล็ดลับเสริมดวง ให้ทำบุญบูชาพระพิฆเนศ เพื่อเสริมดวงชะตาตนเองให้มั่นคง เลขมงคลของคนที่เกิดวันอาทิตย์ คือ สองแปด และ สี่สาม ครับ คนที่เกิดวันจันทร์ ว่ากันว่าจะเคลียร์ปัญหางานได้ลุล่วง และคนทำงานส่วนตัว จะได้งานใหญ่น่าพอใจ เงินทองเดินสะพัด จะมีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามา ซึ่งเคล็ดลับเสริมดวง ก็ให้ร่วมทำบุญบริจาคโลงศพ เพื่อเสริมดวงชะตาชีวิตให้ดียิ่งขึ้น เลขมงคลของคนที่เกิดวันจันทร์ คือ เจ็ดสิบ และ ห้าสิบเอ็ด คนเกิดวันอังคาร หากมองหางานใหม่จะสมหวัง ส่วนคนทำงานส่วนตัวจะดีขึ้น มีงานใหญ่ๆเข้ามา ได้โชคลาภเข้ามาจากคนใกล้ชิด ซึ่งเคล็ดลับเสริมดวงนั้น ให้ทำบุญกับสัตว์จรจัด เพื่อเสริมดวงชะตาชีวิตของตนเอง และเลขมงคลของคนที่เกิดวันอังคาร คือ สองเก้า และ แปดสี่ ครับ คนที่เกิดวันพุธ ว่ากันว่าจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน แต่จะเคลียร์ใจกันได้ ส่วนคนทำงานอิสระ กิจการจะเดินหน้าไปด้วยดีอย่างน่าพอใจ เงินฟลุกฟุกก้อนโตเข้ามา ซึ่งเคล็ดลับเสริมดวง ควรทำบุญไหว้บูชาพระพิฆเนศ จะเสริมดวงชะตาชีวิตตนเองให้ดีขึ้น และเลขมงคลของคนที่เกิดวันพุธคือ แปดสอง และ ห้าหนึ่ง ครับ คนที่เกิดวันพฤหัสบดี จะทำผลงานออกมาเกินหน้าเกินตาคนอื่น ส่วนคนค้าขายจะเริ่มไปได้ดีอย่างน่าพอใจ เงินทองเข้ามาหลายทาง บางครั้งก็ได้ลาภลอยจากแดนไกล ซึ่งเคล็ดลับเสริมดวง ให้ทำบุญไหว้บูชาพระธาตุพนม เพื่อเสริมดวงชะตาชีวิตตนเอง และเลขมงคลของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี คือ หกหนึ่ง และ แปดเก้า ครับ คนที่เกิดวันศุกร์ การงานของคุณจะทำงานอย่างเครียด เพราะโดนเจ้านายกดดัน ส่วนคนที่ทำงานส่วนตัวจะได้งานใหญ่เข้ามา เงินทองสิ่งของมีค่า ก็จะหลั่งไหลเข้ามาเกินคาดหมาย เคล็ดลับเสริมดวงที่จะขอแนะนำ ควรทำบุญไหว้บูชาพระราหู เพื่อเสริมดวงชะตาของตนเองให้มั่นคง และเลขมงคลของคนที่เกิดวันศุกร์คือ สองห้า และ หกเก้า ครับ และคนที่เกิดวันเสาร์ ทำงานที่เจ้านายมอบหมายได้ดีเกินคาด ส่วนคนค้าขายจะเริ่มมีลูกค้ามากขึ้นกว่าเดิม เงินทองเดินสะพัด ได้ลาภลอยก้อนใหญ่ ส่วนเคล็ดลับเสริมดวงนั้น แนะนำให้ทำบุญไหว้บูชาพระธาตุดอยสุเทพ เพื่อเป็นสิริมงคล จะส่งผลให้ดวงชะตารุ่งเรือง และเลขมงคลของคนที่เกิดวันนี้ คือ ห้าห้า และ สามเก้า ครับ ครับ พื้นฐานดวงของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าอยากรวยเร็ว รวยลัด หวยไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดเพียงอย่างเดียวที่อยากจะแนะนำ แต่เดี๋ยวนี้เป็นยุคของการลงทุน ไม่ใช่การพนันหรือเสี่ยงโชคอีกต่อไป เงินต้องต่อเงิน ผลิตดอกออกผลด้วยการออมและการลงทุน ควรเสี่ยงโชคด้วยความพอดีครับ
อินาทานังทุกขังโลเก การกู้หนี้เป็นทุกข์ในโลก ช่องคิดดีทำดี Channel ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ